คลิปนี้นะคะ ตอนที่เมื่อเมื่อกี้เราอ่านไปนะคะ เพราะเมื่อกี้เราไปกินหมูกระทะมาเนาะเราก็มาเริ่มร้องกันเลยค่ะ เพลงนั้นนะคะ มาเลย น้ำใจเราเพื่อพ่อเธอได้นั้นจะมีแต่เธอ น้ำใจของพ่อฉันมันเป็นไปได้ไหม ที่ที่ฉันไม่เคยรู้เธอมาก่อน ที่ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนก็ไม่มีใครรู้สึกอะไรกันแบบนี้ใจอยู่กับ เธอจะเป็นไงก็ลองดูนะใจใจนิ่ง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  เธอเป็นแค่คนที่เราอยู่กับฉันไป อยู่ตรงนี้ ฉันเป็นที่เธอจากใจฉันเป็นเพียงไร ใจอยู่เพียงในใจเดียวเธอ ไม่อยู่ กับฉันไป ก็ไม่มีใครสนใจ ก็มาพบฉันดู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  น้ำใจงามของคนที่เจ้า จะเป็นขี้เถ้าอยู่กับฉันไป สวยเหลือเกินมารู้กับเธอในนานอย่าให้ใจชุ่มใจ น้ำใจยาของฉันมันเปลี่ยนแปลงไม่มีใครรักใครก็หลงรักเธอ อืมอืม น้ำใจยา